วันสบายๆแบบนี้เราก็พาลูกๆมาเที่ยวดู <laughs> เรามาอยู่ที่สวนเสือ รู้ไหมว่าสวนเสือสีอะไร รู้เปล่าว่าสวนเสือเนี่ยเดินเข้ามาสีอะไร
ศรีราชา
ศรีราชาถูกต้องนะคะ สวนเสือศรีราชา ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเสือศรีราชาค่ะ ที่นี่นะมีกิจกรรมที่เด็กๆนะ น่าจะมาดูแล้วก็มาทำกิจกรรมกันนะพลาดไม่ได้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ มาสวนเสือช่วงเดือนกรกฎานี้นะคะ จะมีเทศกาลแกะไข่จระเข้ค่ะ จริงๆเนี่ยมีมาสามเดือนแล้วนะคะ แต่เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้ว แล้ววันนี้ เราคุณชายคะพร้อมไหมคะ ที่เราจะมา
อ๋อ
พาเบบีจระเข้ออกจากไข่กัน
หรือว่ามันอาจจะอยู่แต่
เขาเรียกคลอดทำคลอด
บางทีอาจจะอยู่แต่ในไข่ไปตลอดกาลก็ได้
ทำคลอดจระเข้นะ
เรา ก็ไม่แน่เราต้องมาช่วยเขาออกจากไข่นะ เขาจะได้เป็น เราก็จะได้เป็นพ่อแม่ของจระเข้ดีไหม
ด้านหลัง
อ่ะโอเค เดี๋ยวจะให้พี่เขาอธิบายให้ฟังเนาะว่าการแกะไข่จระเข้ทำยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเบบีเขา เป็นอันตรายหรือเปล่า อ่าได้เลยค่ะเชิญพี่ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโมค่ะ
พี่โมนะคะ โมสอนเด็กๆเลยนะคะว่าทำยังไง
ค่ะเดี๋ยวตอนแรกเนาะเราต้องไปฆ่าเชื้อก่อนเราจะมีน้ำยาอยู่ทางด้านนู้นนะคะ เป็นกระป๋องน้ำยา
อ่าไปฆ่า
อ่าตั้งใจฟัง
ให้เราฆ่าเชื้อ
เชื้อก่อน
ตั้งใจฟังพี่ไปทางการไปเลย
นะคะ นี้
แล้วอันนี้เหรอ กระป๋องนี้เหรอ
น้ำยาใช่ครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อหรือเบตาดีนนะคะ ให้ลูกค้าล้างมือก่อนเอามือลงไปแช่สองข้างเลยค่ะ ลงไปแช่ในน้ำยาสองข้างเลย
เนี่ยใช่อ่ะ
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวน้องเอามือออกมาเลยค่ะคนนั้นเอาคนนี้คนคนที่สองเอามือจุ่มลงไปเลยค่ะโอเค นี่น้องดิ้นละน้องส่งสัญญาณละจะออกแล้วค่ะนี่
เออตอนนี้ดิ้นแล้วเหรอ
ล้าวทั้งฟองละตัวใหญ่
ปกติส่วนใหญ่จะเป็นไข่ที่เขา เอ่อมีรอยมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือน้องพร้อมฟักอะค่ะก็คือมันจะมีรอยแตกมีรอยเปิดของเขาเองคือเขาจะดันของเขาออกมาเองอะค่ะตามธรรมชาติ
อ๋ออันนี้ก็คือแสดงว่าพร้อมที่เราจะสามารถแกะเขาได้
ใช่ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
โดยที่ไม่เป็นอันตรายกับเขา
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นอันตรายเลยเพราะว่าอายุการฟักของเขาได้แล้ว
อ่า
อ่าเชิญค่ะ
อะไร
กันไกลนะไม่เป็นไรอ่ะมาอ่ะไปทันทันเริ่มเลยค่ะ
อ่ามาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวพี่ช่วยอยู่ข้างๆ
พอไงอ่ะ
เอามือข้างที่เอามือข้างซ้ายประคองไว้ เอามือข้างที่ถนัดเปิดเปลือกไข่ได้เลยนะคะ เหมือนแกะไข่ต้มที่บ้าน ไม่ต้องกลัวน้องเจ็บนะ เพราะน้องจะมีเยื่อสีขาวหุ้มไว้อยู่อีกครับนึงหนูแกะเปลือกแข็งๆออกก่อนก็ได้
เปลือกไข่มัน
เปิดอีกได้เลยค่ะ เปิดอีกได้
เอ้าตรงนี้เป็นอะไรอ่ะส่วนไหนทันทัน
หางนี่จะเป็นหางนะคะ
อ๋อหาง
น้องจะม้วนตัวตามรูปไข่อะค่ะ
ทันทันค่อยๆ อ๋อทันทันค่อยๆแกะก็ได้ลูก
ใช่
แกะต่อได้ลูก
เอาอย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องให้หัวออกมาใช่ไหมครับ
ถ้าเราพอเราเปิดได้ครึ่งนึงเงี้ย
ไม่ต้องแกะด้านหัว
น้องก็จะม้วนอีกรอบนึงเพื่อที่จะดันหัวขึ้นมาอย่าง
อ๋อพอ
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
เขารู้ว่าตรงไหนมีรู
อ่ะ มันเป็นเอ่อน้ำที่เลี้ยงน้ำคร่ำที่อยู่
ใช่ค่ะ เขาเหมือนน้ำคร่ำอะค่ะลูก
น้ำที่หล่อเลี้ยงเขา
เหมือนเหมือนคนเรา
หล่อเลี้ยงเฮ้ยอย่าอย่าเทอย่าเทน้องลูก
ไม่ต้องเทนะคะลูกเดี๋ยวน้อง
ไม่ต้องเทไม่ต้องเท
หนูค่อยๆแกะ
จะร่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆแกะต่อครับ
ลูกหนูค่อยๆแกะ แกะต่อลูก
เหมือนคนเลย อันนี้ก็จะมีน้ำคร่ำมีถุง
ค่อยๆแกะต่อ
น้ำคร่ำที่ห่อตัวไว้นะคะ แกะได้เลยค่ะหนูดึงหนูดึงตรงนี้
มันมีช่วยถือให้แล้วทันทันช่วยอ่ะทันทันแกะอ่ะทันทันแกะมันมีช่วยถือทันทันแกะเปลือกไปมันมีถือให้จะได้ถนัดสองมืออ่ะ
เฮ้ยเลือดเนี่ย
ใช่ จะมีเลือด มีน้ำนิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรแกะต่อได้ค่ะ
อ๋อ แกะต่อได้ค่ะลูกอ่ะ
ตอนหนูออกมาจากท้องมาก็อย่างนี้แหละ
อุ้ยดูน้องดิน้องน้องม้วนอยู่อ่ะทันทันแกะต่อเลยค่ะลูก
มีน้ำคร่ำมีเลือดนิด
เปลือกมันจะไม่ค่อยเหมือนเปลือกไข่เนาะมันเหมือนแข็งกว่าหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะเปลือกจะแข็งกว่าค่ะ
มันแข็งกว่าเปลือกไข่เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วเยื่อก็จะเหนียว มันจะเป็นเหมือนเปลือกสองชั้นนะคะ
อ๋ออ่ะต่อเลยลูก
ใช่ จะเป็น
ๆเอาเลยทำให้เสร็จเลย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงมันมีช่วยนี่ให้หนูใช้สองมือได้เลยลูก
นิดเดียวเอง
โอ้ย
โอเคค่ะ ดึงอีกค่ะ ตรงนี้
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ดูดิเห็นหัวมันแล้ว
พี่บี
ถ่ายรูปก่อนไหมคะ
อ่ะถ่ายรูป
อ่ะน้องหนูถืออย่างนี้ค่ะ
อ๋อถ่ายรูปก่อนเลย
เดี๋ยวทานถ่ายรูปก่อน
เอามือประคองข้างล่างนะคะ จับไว้
กับตั้งชื่อด้วย
จับไว้สองข้างค่ะ มืออีกข้างหนึ่งประคองน้องไว้ด้วย
เอาทำคลอดแล้วช่วยตั้งชื่อให้เขาด้วย
มา เหมือนถุงน้ำที่ห่อตัวน้องอะค่ะ เป็นเหมือนเหมือนคนนะคะ ที่มีถุงน้ำคร่ำที่น้องจะต้องอยู่ข้างใน
อ๋อ
อืม
ท่านดูเบบีดิ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเฮียเวลาแกะแกะออกให้หมดเลย
อ่ะน้องหนูดึงอีกรอบไหมคะลูก
อ่ะดึงช่วยดึงหน่อยค่ะลูกช่วยดึง
อ๋อ
ดึง อ่าโอเค เดี๋ยวเอากรรไกรมาเลย เดี๋ยวตัดสายสะดือให้น้องด้วย
โอ้ยมีสายสะดือด้วยอ่ะ
อุ้ยใส่สะดือ
ใช่ค่ะทำคลอดจะเสร็จสมบูรณ์ต้องตัดสาย
ท่านท่านเอาเอากัน
เนี่ยทำคลอดเหมือนเหมือนคน
สะดือนะคะ
เอาเอาไปล้างมือแป๊บนึงอ่ะไปล้างมือตรงนู้นแล้วเดี๋ยวล้างมือตรงนู้น
เลยอ่ะ
นี่ก็จะเป็นสายสะดือ
อุ้ย
อ๋อเป็นสายเล็ก
ใช่ค่ะ เป็นเยื่อบางๆเล็กๆ
ไม่ตายแล้ว อาท่านท่านคะ ทันทันมา
ไม่อยากตัดอ่ะ
ทันทันพอแล้วมามาตัดก่อนมา
เนี่ยตอนหนูมาคลอดนี่ป้าเป็นคนตัดเนี่ยสายสะดือเนี่ย
ป๊าป๊าเป็นคนตัดสายสะดือ
อันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อเหมือนกันตัดสายสะดือเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ถ่ายรูปไหมคะ มาเลยมาอุ้มถ่ายรูปก่อน
อ่ามาทันทันมาถ่ายถ่ายรูปก่อน
อาจจะไม่ชอบ
เอ๊ะอันนี้มันคือไข่ที่ออกไปแล้ว
เหนียวเหนียว
ทันทันรู้สึกยังไงบ้าง กลัวไหม
โอ้ค่ะ
นิ่ม
มันนิ่มใช่ไหม
นิ่มอ๋อมันนิ่ม
เห็นอยู่ฝาบ้านโดดปุ๊บมับเลย
ที่บ้านหนูเยอะ
ที่บ้านตุ๊กแก
บ้าน
อะไรตุ๊กแกหรือ
เยอะ
จักรจี้
จระเข้ที่
นี่นะคะฮั่นกับทันนะก็ทำคลอดเบบี จระเข้ไปเรียบร้อยแล้วนะสองตัวก็เอ่อเดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะเอาไป คัดแยกแล้วก็เอาไปเพาะเลี้ยงต่อนะคะ เออน่ารักมากเลยจำได้ไหมว่าตัวไหนเป็นของหนูเนี่ย
ตัวนี้ปะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวไหนอ่ะ
<laughs> หน้ามันเหมือนกันหมดเลยแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะแวะมามาดูกันว่าเขาโตขึ้นหรือเปล่า อ่าไหนทันทันจำได้ไหมว่าคนไหนของทันทัน เออคนนี้พ่อฉันหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยคนนี้น่าคุ้นๆพ่อฉันหรือเปล่า
น่าจะตัวนี้อ่ะ
น่าจะตัวนี้เหรอ
ระวังระวังเขากัดนะ
อ่าโอเค bye bye จระเข้ลูกๆของพวกหนูก่อนไปแล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ
มันชื่ออะไรดี
อ่า
ถ้าตัวถ้าตัวผู้ชื่อสมชาย
ค่ะ
ตัวผู้หญิงชื่อสมศรี
โอเค
แค่นี้แหละ ง่าย
ของฮั่นถ้าตอนนี้เราจระเข้ยังไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไรนะคะต้องรอให้มันโตเต็มวัยก่อนถึงจะดูอวัยวะได้เนาะซึ่งของฮั่นถ้าออกเป็นตัวผู้จะชื่อเลยนะสมชาย ถ้าเป็นตัวเมียชื่อสมศรี โอเค แล้วเดี๋ยวไว้อีกกี่อีกนานไหมคะกว่ามันจะเป็นโต ประมาณปีหนึ่ง ปีหน้ามาใหม่ อ่า อ่าเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อ
ๆแต่ทุกตัวหน้าตาเหมือนเป็นผู้ชายหมดเลยนะ
<laughs> ใจดีสู้เสือ
อ้าอ้า อ้าเจ็บ
เรื่องงู เป็นไงบ้าง
น่ารัก
เออ
น่ารัก
น่ารัก
ไหนสองตัวนี้เป็นไง
ไอตัวนี้มัดปากคนนะไม่ได้มัดปากมันจะกัดนี้
อ๋อ โอเค
แต่เขานิ่งแล้วนะโอเคแล้วน่ารักมากเลย
อ้าวขอบคุณครับ โอเคแล้ว
ยืนนิ่งๆเลยนะ
พี่ก็เป็นราชินีแมลงป่อง
หนูถอดแมสออกก่อนไหมถอดหน้ากากไหม
ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าพี่เขาเชี่ยวชาญมากดูดิ
มากที่สุดเลยเออ
ดูเสื้อเขาแบบ เป็นราชินี
กล้าเอาวางมือไหม
มือได้นะคะแบมือ
กล้าไหมวางมือได้ไหม
หายใจ
แบบนี้
หายใจ
แบมือให้พี่เขาหน่อยแบมือให้พี่เขาหน่อยโอเค
อืมอ่าแบแบบนี้นะ
หนูอยู่นิ่งๆเลยเดี๋ยวพี่เขาจัดการเองอยู่นิ่งๆถ้ามันเดินก็ยื่นให้พี่เขาเลย
ถ้ามันเดินก็เรียกพี่เดี๋ยวพี่เอาออกให้ใช่
เดี๋ยวพี่เขาดูแลให้ไม่ต้องกลัว
อ่าอ่ะ
ทำไมแมงป่องมาถึงเชือกอะพี่
แล้วก็
เราเป็นราชินีไง
ถ้า ถ้าเราไม่ทำให้เขาเจ็บหรือว่าไม่ทำให้เขาตกใจก่อนนะคะก็จะไม่เป็นอะไร
กดมือลงนิดนึง
เราก็จะอยู่กับเขาได้
นะ
ดูนะ
รู้สึกไงบ้างทัน
เออตอนนี้เกรงหน้าอยู่
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกไงบ้างทัน
รู้สึกไงบ้างครับพูดหน่อย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
โอเคดีแล้วไม่ต้องตกใจ เขาไม่ได้ทำเราไม่ทำ
รู้สึกเฉยๆใช่ไหม
พูดแล้วกลัวพุงขยับใช่ไหม
อะไรเขาเขาไม่ทำอะไร
รู้สึกเฉยๆใช่ไหม
โอ้ยเสื้อลายนี้สวยอะเนี่ย
เจ๋งอ่ะ ท่าน
ใส่กลับบ้านเลยดีป่ะลายนี้
<laughs> ตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ
เที่ยวกับเล็บเขาแค่นั้นเองค่ะ
บางทีเขาเล่นแรงเราไม่รู้ไง
ใช่เราเล่นแรงแต่
เขาคุมแรงไม่ได้
แต่จริงๆตัวเล็บอะไรเงี้ยเราก็มีการแบบ
ตัดไว้
ตัดแล้วก็แบบตัดอะไรเพื่อไม่ให้ข่วนลูกค้าได้
เนี่ยอยากออกมาเล่นแล้วดูท่าทาง
แล้วก็
เหมือนแมวอ่ะ
ต้องการพื้นที่ในการเล่น
เสียงแมวมาส่งมาเสียงหน่อยดิ
ผมอยากหาเพื่อนเล่นแล้ว
สายพันธุ์เดียวกันกับแมว
อุ้ย
อุ้ย
เจ็บไหมลูก เนี่ยเขาอยากเล่นเลยนะเหมือนหมาเหมือนลูกหมาที่บ้านอะท่าน
เออ
เอาโควิดตามมาหาเสือ รู้สึกไงบ้างคะทันปิดประตู
นุ่มมากแต่เสือมันไม่
เหมือนลูกแมวไหมเหมือนลูกแมวที่บ้านไหม
กินต่อ
นี่ต้องให้
ยกหน่อยยกหน่อยเออเพราะเขาดูดเองยังไม่เก่ง เออยกไว้มันจะได้มา นมจะได้ไหลเนาะ
เสือเล่นผ้า
เป็นยังไงเป็นยังไง
ฮัลโหล
เอาอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
สเปซเซนเตอร์
ยังใช้ขวดไม่คล่อง <laughs> เออหันมามองเออประมาณเนี้ยเขากำลังจังหวะพอดี วิ่งเร็วไปเขาตามไม่ทันเขาเหนื่อย
เมานมเมานม
เมา มึน
เงินเงิน
เมานม ลงมาได้แล้ว นี่
เอาหย่อนลงน้ำนิดนึงให้มันได้กลิ่น
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว จบ
เราหย่อนเลยไหม หย่อนเลย ตัวเดียวน่ะสอง
ไปครับสี่ตัวห้าตัวนะเรียงหน้ากระดานเลยครับหมายเลขที่เข้าเส้นชัยนะครับกรรมการยกมือหมายเลขสามนะครับ คุณแม่
เขาตัวนึงนะ
อ่ะ อันนี้ครับอ่ะถือ เนี่ยถืออย่างเงี้ยอุ้มอย่างเงี้ย ให้มือเขาเกาะนี้ไว้แล้วก็อันนี้ไว้อ่ะ
อ่ะแบมือ
ไม่เอ่ยจึ๊บนี่ นี่ด้วยเขาจะชอบเดิน
ค่ะวันนี้เนาะเราก็มาเที่ยวทั่วสวนเสือศรีราชาเลยนะ เราได้เห็นทั้งเสือ จระเข้ ปลาเมซอน ช้าง กระต่าย
แมงป่อง
แมงป่อง แล้วยังมีแข่งหมู แล้วมีสัตว์อะไรอีกนะ
เออ prairie dog แล้วก็
Prairie dog
เออเม่นเม่นแคระ
เม่นแคระและน้องกระต่ายและข้างหลังก็ยังมีกวางมีกิจกรรมนะคะ ที่จะเหมือนแบบอ่ะให้ถ่ายรูปกับสัตว์เลี้ยง
โอ้โห
แล้วก็มีโชว์เยอะแยะเลยค่ะ วันนี้สนุกไหมคะสนุก
มาสนุกมาก
ชอบชอบไหนมากที่สุด
กระต่ายแหละ
ชอบกระต่ายเหรอ
เออชอบเออชอบอะไรดีอ่ะ อ๋อ เออชอบหมูสับ เออชอบที่มันไปวิ่งเล่นกับเสือ
วิ่งเล่นกับเสือนะคะ ก็วันนี้นะเราได้เห็นวัยของเสือในแต่ละวัยเลยนะคะ
อีกไหม
ตั้งแต่ เอ่อประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนที่เหมือนแบบมาเล่นกับเราได้
เฮ้ย
แล้วก็มีประมาณเอ่อ
เฮดดี้
เป็นตัวเริ่มเต็มวัยนะคะ แล้วก็ดูโชว์เนาะโอเค วันนี้สนุกมากเลยแล้วเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนะคะ
เออ
ว่าพวกเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อจ้า
หัวกระต่ายเฮดดี้
ไอ้กระต่ายกินกันใหญ่เลย กระต่ายแอคแท็ก